สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาออนทัวร์กันที่ร้านเตือนใจสาขาโกเตง จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ เตือนใจสาขาโกเตงสวัสดีค่ะ ร้านเราเปิดวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้
พบกับสินค้าโปรโมชั่นมากกว่า 5,000 รายการเลย
ฉลองเปิดสาขาใหม่มีการลดราคาสุดพิเศษใน 3 วันแรกอีกด้วยนะคะ
และนี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านของร้านเตือนใจสาขาโกเตง
ด้วยมาตรการป้องกันโควิด -19 ก่อนลูกค้าเข้าร้านมีการตรวจวัดอุณหภูมิ และลงรายชื่อลูกค้าที่เข้าใช้บริการ และฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนที่จะเข้าร้าน พนักงานพร้อมให้บริการลูกค้าด้วยมาตรฐานการบริการลูกค้า 5 ขั้นตอน พนักงานมีการตรวจเช็คสินค้าภายในร้าน เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของราคา และจำนวนของสินค้าให้พร้อมขาย
พนักงานมีการจัดเรียงสินค้าตามหมวดหมู่ และประเภทของสินค้าได้ถูกต้อง เพื่อทำให้ลูกค้านั้นสามารถเลือกซื้อสินค้าภายในร้านได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น เราไปดูสินค้าในร้านกันดีกว่าค่ะ ว่าเตือนใจขายอะไรบ้าง
เริ่มตั้งแต่บริเวณด้านหน้าร้าน เราจัดกระถางหลากหลายขนาด ตะกร้าหลากสี เก้าอี้พลาสติก กล่องฝาล็อกราคาถูกและดี มีให้เลือกมากมาย
เมื่อลูกค้านะคะเดินเข้ามาในร้านก็จะพบโซนโปรโมชั่นประจำเดือน อย่างเช่น กาต้มน้ำ หม้อหุงข้าว กระทะปิ้งย่าง
ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นสินค้ามินิมาร์ทนะคะ อย่างเช่นเครื่องปรุง กระดาษชำระ ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน แล้วก็แป้งค่ะ
โซนถัดไปนะคะก็จะเป็นประเภทจานชามที่มีสินค้าให้เลือกหลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
โซนต่อไปนะคะก็คงจะถูกใจเด็กๆกันนะคะ เป็นโซนประเภทของเล่นเด็กค่ะ และในส่วนของโซนนี้นะคะ ก็จะมีเตาถ่าน ถังน้ำหลายไซส์หลายขนาดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีอุปกรณ์ทำความสะอาดภายในบ้านด้วยค่ะ
โซนนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าประเภทแก้วน้ำ มีหลากหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำกระเบื้อง แก้วชุดกาแฟ แก้วพลาสติก และแก้วอลูมิเนียม ถัดไปนะคะก็จะเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะมีตั้งแต่ที่หนีบผม เครื่องไดร์ผม พัดลม หม้อหุงข้าว และสินค้าอีกเพียบ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ไอทีและเครื่องมือช่างค่ะ โซนสำหรับน้องๆเราก็มีนะคะ เป็นสินค้าประเภทเครื่องเขียน ไม่ว่าจะเป็นปากกา ดินสอ สีไม้ สมุดโน้ต จบครบในโซนเดียวกันเลย โซนของมีดเรามีให้ลูกค้าได้เลือกหลายประเภท อย่างเช่น มีดทำครัว มีดปอกผลไม้ และอีโต้ กระปุกและขวดโหลเราก็มีนะคะ มาทางขวานิดนึงก็จะพบกับเหยือกน้ำสวยๆ หลายไซส์ หลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือก ในส่วนของเครื่องสังฆภัณฑ์เราก็มีไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระ พานเงิน พานทอง อุปกรณ์กรวดน้ำ และแจกัน และนี่ก็เป็นสินค้าไฮไลท์ของทางร้านเลยนะคะ ก็คืออุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ รับรองว่าถูกใจแม่ค้า แม่บ้านอย่างแน่นอนค่ะ โซนเครื่องนอนมีทั้งที่นอน หมอน มุ้ง มาเลือกกันได้เลยนะคะ กระติกน้ำมีทั้งใบเล็ก ใบใหญ่ มาเลือกกันได้เลยนะคะ โต๊ะพับ โต๊ะญี่ปุ่นสำหรับน้องๆเรียนออนไลน์แล้วก็มีนะคะ เจ็บปวดเล็กๆ น้อยๆ ยาสามัญประจำบ้านทางร้านเรามีให้บริการนะคะ หน้ากากอนามัยเตือนใจขายถูกมาก เตือนใจออนทัวร์ครั้งถัดไปเราจะไปพบกันที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
เตือนใจครบดีถูกดีคู่ชุมชน